เข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถกันแล้วนะคะ การทำประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะคะ ก็คงจะช่วยสร้างความอุ่นใจให้กับเจ้าของรถอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์การชุมนุม อาจจะมีความชุลมุนวุ่นวาย จนถึงว่าอาจจะมีเหตุจลาจลเกิดขึ้นนี่นะคะ แล้วรถของคุณผู้ชมนะคะได้รับความเสียหาย หรือว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์จลาจลต่างๆนี่นะคะ อย่างนี้แล้วเนี่ยบริษัทประกันภัยรถยนต์จะคุ้มครองถึงความเสียหายนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันค่ะ กับวิทยากรของเราค่ะ คุณชัยพรสิริสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ก็วันที่เราบันทึกเทปวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่
ครับ
เมษายนนะคะ ก็เหตุการณ์ก็ยังคงเป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้ได้รับทราบกันไปแล้วอย่างแน่นอนนะคะคุณชัยพรคะถ้าหากว่าสถานการณ์การชุมนุมเกิดขึ้นนี่นะคะ
ครับ
บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่รถของเราไปอยู่ในเหตุการณ์จลาจลโดยบังเอิญบังเอิญซะพอดีอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อย่างนี้ถ้าหากเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้ว บริษัทประกันจะคุ้มครองไหมคะ
คือที่จริงนะครับท่านผู้ชมโดยหลักโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ อย่างเรื่อง <coughs> ถือว่าเป็น เป็นเรื่องชุมนุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น่าจะน่าจะเข้าข่ายอยู่น่าจะเข้าข่ายอยู่ในข้อสองนะครับ
อืม
ตามกฎข้อบังคับการยกเว้นการรับผิดชอบนะเป็นระเบียบของกรมการประกันภัยนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมลองฟังที่ผมอ่านให้ดีนะครับแล้วลอง
อ่ะลองดูลองดู
แล้วท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับว่าจะรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อสองนะฮะข้อ สามจุดสอง ตามกฎข้อบังคับนะครับ
ค่ะ
สงครามกลางเมืองนะครับการแข็งข้อของทหารนะครับหรือการกบฏนะครับการปฏิวัตินะครับ
อืม ค่ะ
การต่อต้านรัฐบาลนะครับการยึดอำนาจการปกครองโดยกำลังทหารนะครับหรือโดยประการอื่นๆประชาชนนะครับประชาชนก่อความวุ่นวายนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ถึงขนาดหรือเท่ากับการลุกฮือต่อต้านรัฐบาลนะครับ
อืม
เเป็นไงครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าฟังแล้วเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกตามสิครับว่า
ค่ะ
ประกันภัยต่างๆเนี่ยเขาจะรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านตามข้อจุด สามจุดสองตรงนี้
จุดสองค่ะ
นะครับเราก็มีความรู้สึกว่ายังไงประกันก็คงไม่รับผิดชอบ
อืม
นะครับแต่ด้วยนิสัยคนไทยและด้วย
ความมีน้ำใจกันแล้วกัน
การมีน้ำใจการ
ค่ะ
มีความเมตตานะครับแล้วก็ที่จริงแล้วถ้าเราไปตามกฎข้อบังคับตรงนี้ไม่รับผิดชอบแน่นอน
อืม ค่ะ
นะครับ คือโดยทั่วๆไปเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามตามบริษัทประกันภัยโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะรับผิดชอบให้นะครับการที่จะรับผิดชอบให้เนี่ยขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของประกันภัยนั้นๆนะครับวินิจฉัยว่าท่านผู้ชมเนี่ยเจาะจงเอารถของท่านผู้ชมซึ่งมีประกันภัยกับบริษัทนั้นๆเนี่ยเข้าไปในที่ชุมนุมชนนะครับหรือว่าเอาไปเอ่อเป็นเครื่องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะไปเปิดชุมนุมหรือเปล่า
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะขนอะไรเข้าไปต่อสู้ไปต่อต้านรัฐบาลอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยขับเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมขับรถผ่านเส้นทางตรงนั้นพอดีนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยนำรถของท่านผู้ชมเนี่ยไปจอดอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วออกไม่ได้
ค่ะ
นะครับ จะด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของบริษัทประกันภัยนั้นๆนะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมด้วยบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับไม่มีไม่ได้มีสิ่งใดๆที่เคลือบแขวงนะครับที่จะเข้าไปร่วมการชุมนุมตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะเกิดเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยทางบริษัทประกันภัยเขาจะรับผิดชอบให้ครับ
ค่ะอ่ะ พูดให้ยกตัวอย่างกันเห็นง่ายๆเลย ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
ครับ
อย่างวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาคุณชัยพรคะ ถ้าหากว่าบังเอิญว่ารถของคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
บ้านอยู่แถวนั้น
ครับ
ไปทำธุระแถวนั้นโดยบังเอิญ โดยไม่คาดมาก่อนว่าเขาจะมีการเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายจราจรเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
อันนี้พูดคุยกันได้ บริษัทประกันเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องใช้ว่าอาจจะใช่ไหมคะ
คือที่จริงแล้วผมก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนบริษัทประกันภัยนะครับ
อืมอืมอืมใช่ค่ะ
แต่ด้วยข้อมูลด้วยเหตุผลแล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ผมได้รับได้ฟังได้ยินมานะครับในฐานะที่ผมเป็นศูนย์ซ่อมรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็ รับเป็นหน่วยบริการของบริษัท ประกันประกันประกันภัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่าเท่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยก็คือโดยรวมๆแล้วอย่างที่ผมเรียนข้างต้นคือเขาจะดูเจตนานะครับเจตนาที่รถที่ไปอยู่ในในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย
อืม อ่า ค่ะ
ไปแบบไหนไปลักษณะยังไงแต่ผมถึงบอกอะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปกลัวและก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นยังไงบริษัทประกันภัยเขาก็รับผิดชอบให้ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แต่ในทางตรงข้ามกัน ถ้าหากว่ารู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เข้าไปร่วมการชุมนุมอย่างแน่นอน
ครับ
อย่างเช่น รถขนอาวุธถ้าหากว่ามีนะคะหรืออาจจะเป็นรถประกาศรถใช้ลำโพงขยายเสียง
อ่าเป็นรถ ครับ ครับ
หรือว่าเป็นรถของแกนนำอย่างเช่นรถคุณชัยพร
ครับ
รถคุณรถคุณรถคุณณัฐวุฒินะคะรถคุณวีระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าครับ ครับ
คุณจตุพรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ไหว
ครับ อ่าอย่างนี้ในกรณีอย่างเงี้ยชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นะครับคือมันก็มีกฎข้อบังคับบางกฎนะฮะที่กรมการประกันกรมการประกันภัยเขาออกไว้ให้กับทางบริษัทประกันภัยอยู่แล้ว
ค่ะ
นำรถไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายเขาก็ไปรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับอันนี้ชัดเจน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ก็คือประกันภัยก็จะคุ้มครองควบคุมเท่ากับวงเงินที่เราได้จ่ายเบี้ยไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะอย่างนี้เนี่ยนะคะเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าจะมีหลักข้อยกเว้นอยู่
ครับ
สามสี่ ข้ออย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ครับ
อันนี้นี่คือเป็นกฎหรือว่าเป็นระเบียบที่บริษัทประกันทุกบริษัทจะต้องปฏิบัติตามไหมคะ
ครับคือท่านผู้ชมครับเอ่อ
อืม
อย่างคู่มือนะครับท่านผู้ชมเงื่อนไขและความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทสองประเภทสามหรือประเภทหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ หรือประเภทหนึ่ง ค่ะ
ทุกบริษัทเนี่ยนะครับจะมีสมุดคู่มืออย่างเงี้ยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ
แนบไปกับกรมธรรม์ของท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมลองอ่านดูนะครับกฎข้อบังคับนะครับแล้วลองคือว่าถ้าท่านผู้ชมมีเวลาว่างๆเนี่ยลองอ่านแล้วลองตีความดูนะครับว่าตรงไหนรับผิดชอบตรงไหนไม่รับผิดชอบครับน่าจะศึกษาเอาไว้นะครับ
อ่า ลองดู อืม ค่ะ ค่ะ บางคนนี่พอซื้อประกันไปได้กรมธรรม์ที่บ้านแล้ว ไม่เคยเปิดดูด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เราได้รับผลประโยชน์อาจจะไม่ทั่วถึงหรือไม่ไม่ครอบคลุมก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจเองนะคะ
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังคร่าวๆก็ได้นะครับข้อหนึ่งนะครับอย่างเกิดเกิดเกิดสงครามเกิดการลุกลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อสองก็เป็นพวกสงครามกลางเมืองอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อสามก็เป็นวัตถุอาวุธปรมาณู นะครับ
อืม
ข้อสี่ก็อาจจะเกิดจากประจุการแผ่รังสีของปรมาณูอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับโดยโดยคร่าวๆโดยประมาณนะครับหรือว่านำรถไปใช้นอกอาณาจักรนอกเขตการคุ้มครองอย่างเงี้ยประกันไม่รับผิดชอบนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อคือถ้าหากว่าเราขับรถไปเที่ยวเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ
ครับในกรณีอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่น้องต่างทาบถามผมเนี่ยสักครู่เนี่ยนะครับคืออย่างท่านผู้ชมเนี่ยเกิดขับรถไปมาเลเซียนะครับแล้วก็อาจบางครั้งเนี่ยอาจจะทะลุไปถึงสิงคโปร์นะครับก็คือขับรถไปเที่ยวขับรถไปเองนะครับหรืออาจจะขับรถผ่านพม่าไปจีน
อ่า ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
ไปเขมรไปลาวนะครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยทำประกันประเภทหนึ่งไว้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ต้องศึกษาก่อนใช่ไหมครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะนำรถออกนอกประเทศเนี่ย
อืม
นะครับจะต้องมีใบขับขี่อินเตอร์ใช่ไหมครับเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างรถลาอะไรๆพร้อมหมดทุกอย่างถ้าอยากจะมีกรมกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยคุ้มครองรถของท่านผู้ชมไปด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องซื้อต่างหาก
อืม
นะครับท่านผู้ชมมีกำหนดหมายกำหนดการไปสองอาทิตย์หรือไปหนึ่งอาทิตย์นะครับสามารถที่จะซื้อเป็นวันได้
อ๋อ
นะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าคือเราไปแค่สองอาทิตย์ไปแค่อาทิตย์เดียวเราก็ซื้อจำนวนนับเป็นจำนวนวันได้เลยนะครับ
ค่ะ
จะไปซื้อซื้อจากทางเขตกรุงเทพที่ท่านอยู่ก็ได้หรือจะไปซื้อทางตามตะเข็บชายแดนที่ท่านจะไปก็ได้นะครับ
อืม
ซื้อของบริษัทของไทยเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็มีการวางแผนล่วงหน้าก็ซื้อกรมธรรม์คุ้มครองเหตุการณ์นี้ได้อย่างแน่นอนถ้าหากว่าจะขับรถไปต่างประเทศนี่นะคะ
ครับ ครับ ถ้าตามปกติแล้วท่านผู้ชมประกันประเภทหนึ่งไว้ใช้รถอยู่ในกรุงเทพหรือในเมืองไทยนะครับถ้าออกนอกประเทศแล้วประกันภัยจะไม่รับผิดชอบนะครับ
อืม อ่า ค่ะ คราวนี้นะคะกลับมาที่ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับรถยนต์ในเหตุการณ์จราจรหรือว่าการชุมนุมเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ารถเกิดเสียหายขึ้นมา แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้เข้าไปร่วม
ครับ
การชุมนุมหรือว่าการจราจรแต่อย่างใดเนี่ย เราควรทำอะไรเป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้าหากว่าไปวิ่งชนกันตามสี่แยกบนถนนทั่วไปคงโทรหาประกันหรือว่าแจ้งตำรวจ แต่กรณีนี้เนี่ยไปแจ้งก็คงจะมาหรือไม่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ข้อที่จริงแล้วเนี่ย ระเบียบกฎข้อบังคับต่างๆของกรมการประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ระเบียบ
อืม
เงื่อนไขฟิกอะไรแน่นอนนักหนานะครับแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศขึ้นอยู่กับกาลเวลานะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
ไม่ใช่จู่ๆเขายิงกันปุ้งปังปุ้งปังแล้วจะให้ฉันเรียกพนักงานเคลมมาเคลมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องรอให้เหตุการณ์มันสงบก่อนอะไรก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ดำเนินการเหมือนกับท่านผู้ชมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนโดยทั่วๆไปนะครับก็ต้องถ้ารถเคลื่อนย้ายได้ไม่ได้ยังไงท่านผู้ชมก็ต้องโทรปรึกษากับทางบริษัทที่ท่านผู้ชมเอาประกันไว้นะครับว่า
ค่ะ อืม
รถเกิดเหตุอย่างนี้อย่างนี้จะให้ทำยังไงต่อไปหรือว่าจะรอให้ส่งพนักงานมาเปิดเคลมก่อนมาตรวจความเสียหายก่อนก่อนที่จะเคลื่อนย้ายรถสรุปแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะครับยังไงท่านผู้ชมก็ต้องแจ้งไปทาง
ค่ะ อ่า
ประกันภัยก่อนที่ท่านผู้ชมเอาประกันไว้นะครับแล้วเขาจะบอกท่านผู้ชมเอง
ค่ะ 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 ยุคสมัยนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือของเราทุกคนแทบจะเป็นกล้อง
ครับ
ติดตัวไปด้วยเลยก็ได้อย่างนี้ถ้าหากว่าเกิดแล้วถ่ายรูปเอาไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถ่ายรูปไว้เบื้องต้นก็ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้พนักงานเคลมเขา
อืม ค่ะ หรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปไว้ก็แล้วแต่ค่ะ
นะครับ ได้ครับ
นี่เรากำลังพูดถึงการประกันภาคสมัครใจก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยไปทำกับบริษัทอื่นๆ ต่างๆ มากมายหลายบริษัทนะคะคราวนี้ถ้าหากว่าเป็น
ครับ
การทำประกันภาคบังคับ หรือว่าที่เราต้องซื้อพรบกันอยู่ทุกคันเนี่ยจะคุ้มครองเหตุการณ์นี้ด้วยไหมคะ
ครับ คือที่จริงแล้วเรื่องพรบภาคบังคับเนี่ยรถทุก